สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแคว้นพะเยาประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด4คน คือ นางสาวอนุตตรีย์ คำแพง สอบ นางสาวนัฐฐานันฑ์ ทองแย้ม สา นางสาวกนกนภัส ทองอ่อน 4 นางสาวภัทรธิดา มูลกาง
แขวงพะเยาหรือนครรัฐพะเยา เริ่มก่อตั้งเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 โดยขุนจอมธรรมโอรสของพญาราวเงินแห่งเมืองเงินยาง โดยดำรงฐานะเป็นนครรัฐอิสระในช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 19 ก่อนจะถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรล้านนาในภายหลัง ยุคที่เจริญรุ่งเรืองสูงสุดคือสมัยพญางำเมือง ผู้เป็นสหายกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพญามังราย ซึ่งได้ทำสัญญาสามกษัตริย์ในปี พ.ศ. 1830 เพื่อต่อต้านมองโลกและพญางำเมืองยังได้ขยายอำนาจปกครองนครรัฐน่านด้วย การสถาปนาแขวงพะเยาก่อตั้งขึ้นโดยขุนจอมธรรมโอรสของพญาราวเงินแห่งเมืองเงินยาง ปัจจุบันคือเชียงราย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 โดยตั้งเมืองบนที่ราบลุ่มของที่เรียกว่า หนองเอียงเชิงภูยาว ซึ่งต่อมาเป็นที่ตั้งของเมืองพะเยาฐานะนครรัฐอิสระ แขวงพะเยาเป็นนครรัฐอิสระที่ไม่ขึ้นกับใคร และมีความสัมพันธ์ที่ดีในฐานะญาติและพันธมิตรกับเมืองเงินยางยุคแห่งความรุ่งเรือง แขวงพะเยาเริ่มมีบทบาทโดดเด่นในต้นพุทธศตวรรษที่ 19 สมัยพญางำเมือง